สื่อสำนักข่าวในเกาหลีใต้เช้านี้ ต่างประโคมข่าวลิซ่าเยอะมากค่ะว่า ลิซ่า the first K celebrity global brand ambassador Bulgari ลิซ่า Blackpink ได้รับเลือกให้เป็นทูตระดับโลก Global Brand Ambassador ค่ะสำหรับแบรนด์เครื่องประดับสุดหรูสัญชาติอิตาลีอย่างบูการี และที่น่าตื่นเต้นไปยิ่งกว่านั้น สำนักข่าวต่างบอกว่าลิซ่าเป็น K-pop คนดังคนแรกของบูการีที่ถูกเลือกจากแบรนด์ให้เป็นทูตระดับโลก บอกได้เลยค่ะว่าแฟนคลับของลิซ่าทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจ พร้อมกับภูมิใจกับคำว่า K-pop คนแรก และทูตระดับโลกเป็นอย่างมากค่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆ ที่แบรนด์จะไว้ใจเลือกให้เป็นทูตระดับโลกขนาดนี้ และเหตุผลของการเลือกลิซ่า บูการีเคยกล่าวว่า ด้วยการแสดงที่โดดเด่นและความพิเศษของตัวลิซ่า รวมถึงภาพลักษณ์ที่ทันสมัยและอินเทรนด์ ในฐานะแฟชั่นไอคอน ลิซ่าเธอเข้าได้ดีกับเอกลักษณ์ของแบรนด์ ดังนั้นเธอจึงได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ลิซ่าได้สร้างความสัมพันธ์กับบูการีโดยการเข้าร่วมแคมเปญดิจิทัลของคอลเลกชัน Serpenti และ B01 ที่เป็นตัวแทนของแบรนด์ ลิซ่าซึ่งได้รับเลือกให้เป็นทูตระดับโลก ตอนนี้ทางแบรนด์กำลังวางแผนที่จะแสดงกิจกรรมที่หลากหลายกับบูการีในอนาคตนี้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นทางบูการีได้ประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะบนอินสตาแกรมด้วยข้อความที่แท็กลิซ่าว่า พรสวรรค์ที่ไม่หยุดนิ่งของลิซ่าก้าวไประดับโลก ตอนนี้เป็นทูตระดับโลกของบูการี เราภูมิใจที่จะประกาศว่าเราได้ลิซ่ามาเป็นทูตระดับโลกคนใหม่ของเรา พร้อมกันนี้ค่ะ ลิซ่าก็ได้โพสต์ในอินสตาแกรมแท็กบูการีว่า ตื่นเต้นมากที่ได้เข้าร่วมกับครอบครัวบูการีในฐานะทูตระดับโลก และจะมีอะไรมากขึ้นอีกในปี 2021 ยินดีกับแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกของเซลีน ยินดีกับแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกของเครื่องสำอางแม็ก และยินดีกับแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกของบูการีอีกครั้งค่ะ ตอนนี้ตำแหน่งทูตระดับโลก 3 ตำแหน่งสำหรับลลิษา มโนบาลหนึ่งเดียวคนนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จอีกก้าวนะคะลิซ่า บอกเลยค่ะว่าเรายินดีและภูมิใจไปกับคุณค่ะ ลาลาลาลิซ่า